เจริญนครที่เท่าไหร่นะครับ
สิบสองค่ะปทุมวัน
สิบ สิบสองเนาะ
สิบสองค่ะสิบสอง
ครับ บอกทางผมหน่อยนะ
ได้ค่ะขึ้นสะพานสาทรแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ
ครับผม
ก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
ปกติผมขับอยู่หมอชิดอย่างเดียวขับเฉพาะกลางคืน
อ๋อ อ๋อ
ผมยังไม่อยู่สายถึงกลางวันอย่างนี้นะ
อ๋อเหรอคะ
ป่านนี้ผมเข้าบ้านนอนแล้วผมหาทางกลับมอเกษตรศาสตร์ยังไม่ได้เนี่ย
อ๋อขับได้กี่โมงคะเมื่อคืน
ออกมาตอนช่วงหกโมงเย็นครับ
โอ้ โหตอนนี้เลยเหรอ
ครับถึงตอนนี้เลยครับผมหากลับ หาทางกลับไม่ได้อะ <laughs> รถมันติด
อืม
<laughs> ถ้าจะปฏิเสธก็ไม่ได้
อ่าค่ะ
<laughs> อยู่ยันเย็นคืนนี้ผมไม่ต้อง
ไม่ต้องขับแล้วไม่ไหวเนาะร่างกายไม่ไหวแล้ว
ใช่ผม ครับ
ต้องพักผ่อนแล้ว
คืนนี้ผมจะไม่ขับผมจะพักผ่อนแล้ว <laughs> ขยับแล้ว
อ๋อ
จะพ้นไฟแดงไหมเนี่ย
อืม
เออ
นานแล้วก็ปล่อยให้กี่คันแดงอยู่แล้ว
แดงแล้ว <laughs> ตาย
อืม
ตรงนี้มันถนนสาทรกับนราธิวาสตัดกันเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นสี่แยก พ้นไหมพ้นไหมพ้นไหมมันผ่านกี่คันวะเนี่ย <laughs> มันจะปล่อยให้ผ่านกี่คันวะเนี่ย
เออ
อืมผ่านไม่ผ่านก็ต้องผ่าน
อืม
<laughs> ผ่าน เออ ผ่านได้แล้ว โอ้ เกือบครึ่งชั่วโมงนะ
เออ
<laughs> เออตายตายตาย อืม สถานีเซนหลุย จะติดไฟแดงที่ไหนอีกไหมครับเนี่ย
มีไฟแดงข้างหน้า
มีอีกไฟแดงข้างหน้า
อ่า
เจริญราษฎร์หรือเปล่า ใช่ไหม
มันเรียกว่าอะไรดูนะ
ผมคิดว่าเป็นเจริญราษฎร์เลย ว้ายว้าย
สวยมีไฟเขียวด้วยนะ
สุรศักดิ์มนตรี อ่าใช่จริงๆ เจริญราษฎร์ โอ้ปกติผมขับกลางคืน
เออ
<laughs> กลางวันนี่มันก็ภาพสวยเหมือนกันเนาะ
แล้วไม่ง่วงเหรอ
ง่วงครับแต่ผมไปได้
อืม
<laughs> แยกเจริญราษฎร์จริงๆ ช่วงเข้าดาวติดเป็นชั่วโมงอยู่บนเนี่ย <laughs> เข้าดาวปีใหม่
นะ อืม คนเข้ามาไอคอนกันนะนะ
โอ
มาไอคอนสยาม้
ออกซ้ายเนาะ
ค่ะ
ซ้าย นามสกุลอินนอกก็มีเหรอ
อ่ะ
สุพรรณอินนอกแสดงว่าคนโคราชนั้นเนี่ย <laughs> เขตอำเภอบัวใหญ่
ฝากแล้วฝากแล้ว ไม่มีไม่มีโทรให้หน่อย ค่ะดีค่ะ
อันนี้สิบหก
อีกไป
ข้ามไฟเขียวนี่ไป
อ่าอ่าอ่าข้ามอีก
ทันไหมทันไหมอีกสิบเจ็ดวิ
ทัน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 
เลยเลย
ไปสวรรค์บอกนี้กัน ค่ะ
ผม
อกหักมา น้ำตาพังยาว อีกแล้วเราที่พ่ายแพ้ เชื่อคำว่า คิดว่ารักแท้ แต่ ต้องมาเสียใจ ใจ ง่ายๆให้ไผเข้ามา คิดว่าสิพังพาได้ ให้เบิด เบิดหัวใจ สุดท้ายได้ความผิดหวัง ดีใจหลายที่อายบอกฮัก อยากได้ยินอีกครั้ง แต่บอกก่อนเด้อเพิ่งเจอความผิดหวัง ยังบ่กล้ามีไผ เจ็บหลาย ใจอ่อนแอ แค่คนที่เว้าคืออาย น้องเคย ผ่านมือชาย ย่านรับบ่ได้อายสิถือ เป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มีค่า ทิ่มไป ทิ่มมาเปลี่ยนมือ มี มีผัวมา คนจนได้บ้านเขาลือ คือผู้หญิงหลายใจ บอกน้องแน่ ฮักแท้มีบ่ หรือต้องรอต่อไป น้องย้านอยู่แม่ ย้านแผลไหม ย้านหัวใจได้ ชา จริงส่ำใด ที่บอกกัน หรือเพียงหลอกฟันแล้วจากลา ซอยน้องแน่ อายจ้า ให้เห็นค่า ผู้หญิงหลาย มือ เป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มี